เรียกเอาความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจมอบให้เธอเรียกเอาความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจยกให้เธอหันไปมองเมื่อไรก็เจอ เพราะเธอนั้นคือคำตอบและคำว่ารักจะไม่ยกให้ใคร เรียกเอาความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจมอบให้เธอเรียกเอาความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจยกให้เธอหันไปมองเมื่อไรก็เจอ เพราะเธอนั้นคือคำตอบและคำว่ารักจะไม่ยกให้ใคร นอกจากเธอ รักรักรักเรียกเอาความรักได้ปะ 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 เรียกเอาความรักได้ปะ
แล้ว ขอจูบได้ไหม ขอบคุณนะครับที่อนุญาต โอเค ถ้าไมค์บอกให้พี่ขอก่อน พี่ก็จะทำ พี่ขอจีบไมค์ได้ไหมครับ
ไม่เชื่อพี่ไนท์ ถ้าพี่พร้อมจะเล่าเมื่อไหร่อ่ะก็บอกนะ ผมรอฟังอยู่เสมอ พูดแบบนั้นไปได้ไงวะเนี่ย
กินเยอะๆนะครับ จะได้มีแรง
ผมไม่หิว
ไม่เป็นไรอ่ะไม่สบายหรอ
เปล่า ผมแค่ไม่ค่อยกินข้าวเช้าอ่ะ แค่กาแฟก็พอแล้ว แล้วนี่พี่มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย ทำไมอ่ะ กลัวผมหนีเพราะเรื่องเมื่อวานเหรอ แล้วสรุปพี่กับพี่มันนี่มันยังไงเนี่ย พี่นอกใจพี่พลอยจริงๆเหรอ พี่ก็บอกผมดิ ผมจะได้เข้าใจ
ตอนนั้นพี่ชอบผู้ชายคนหนึ่งจริงๆแหละ แต่พี่ไม่ได้คบกับเขาเป็นแฟนนะ ไม่เคยบอกชอบเลยด้วยซ้ำ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็ไม่ได้นอกใจพี่พลอยอะดิ
พลอยเขาคงรู้ว่าพี่มีรักแล้ว ก็เลยมาบอกเลิกพี่
แล้วทำไมพี่ไม่ไปหาผู้ชายคนนั้นน่ะ คนที่พี่ชอบอ่ะ
เขาน่าจะยังไม่พร้อมอะ
พี่ไม่คิดเยอะว่ะ ถ้าพี่ไม่บอกเขาไปอ่ะ เขาจะรู้เหรอ
พี่ไปเรียนก่อนนะ เจอกันที่ซ้อม
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไอ้ตั้ม ไอ้ไม้แม่งไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยไอ้ตั้ม เอามาแบ่งบ้างดิ เร็ว ทำดีๆกูหิว
ของกูอ่ะ
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราไม่แบ่งเพื่อนนะ
ของกู
มึงอย่าเล่นแรงดิ
ไม่ได้
เอาไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
กูก็อยากกิน
ง่วง
ตั้งตรงนี้เพื่อน คนจะได้กินด้วย
ของกู
ชื่นใจว่ะ
ของกู
เมื่อเช้ามึงรีบออกจากบ้านจังนะ
เอ้า ก็มีเรียนเช้าไง
มึงรีบมาหาใครหรือเปล่า
นี่ พี่มัด ถ้าเกิดว่าเมื่อเช้าพี่อยากรู้นะว่าผมมาเจอพี่ไนท์เพื่อนพี่หรือเปล่าอ่ะ ก็พูดตรงๆ
เพื่อนอะไรมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เออ โอเค งั้นพี่ช่วยเล่าเรื่องของพี่กับพี่ไนท์ให้ฟังหน่อยดิ
ก็มัน
เล่ามาให้หมดเลยนะ
มึงก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ว่ากูกับมันอะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.ต้น จนม.5 แล้วมันก็คบกับพลอยอยู่
เอ้า แล้วพี่ไปแย่งเขาทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นอะพลอยเขาร้องไห้มาหากู บอกว่าไอ้ไนท์อะมันนอกใจพลอยไปชอบผู้ชายคนอื่น แต่กูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นใคร พลอยก็แค่บอกกูว่าไอ้ไนท์มันชอบของมันมาก
อืมแล้ว
กูก็เห็นพลอยเขาเสียใจมาก แล้ว กูก็แอบชอบเขาเหมือนกันอะ แล้วพออยู่กันสองคน มันก็มึงก็น่าจะรู้นะ แต่ว่าไอ้ไนท์มันก็มาจับได้
แล้วพี่ทำลงไปทำไมเนี่ย
แต่เขาจะเลิกกันอยู่แล้วนะเว้ย
พี่ไม่เชื่อว่ะ ไม่แปลกเลยที่เขาจะโกรธพี่อ่ะ
เออ กูก็รู้สึกผิดเหมือนกัน แต่มึงอะ เลิกยุ่งกับไอ้ไนท์ได้แล้ว กูกับมันอะจะได้จบๆกันไป
แต่ผมก็อยากเชื่อใจพี่เขาดูอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ไมค์
แล้วผมก็อยากให้พี่เชื่อใจผมด้วย
เฮ้ย มีใครเอากาแฟเปล่า
กู เอาอเมริกาโน่เย็นหวานน้อย
มึงไม่กินลาเต้แล้วเหรอวะ
ไม่อยากกินนม
<laughs> มึงเลยเตี้ยขนาดนี้ไง
เชียนี่
กูเหมือนเดิม มึงจำได้ใช่ปะ
จำได้อยู่แล้ว คาปูชิโน่เย็นหวานน้อย เปลี่ยนนมเป็นนมโอ๊ต เออ ไปแล้ว มา
หมอกันคะ
อ๋อครับ
หมอเป็นแฟนกับน้องเปอร์วิศวะใช่ไหมคะ
อ๋อเปล่าครับ พอดีว่ารูปนี้ผมเห็นมูดมันสวยดีอะครับ ก็เลยลงเก็บเอาไว้
ไม่ต้องเขินแล้วค่ะ น้องเปอร์เขา repost แถมอีโมจิหัวใจด้วย ไปก่อนนะคะ
เชียเปอร์
มึงจะไปไหนเดี๋ยวมึงมีเราต่อนะเว้ย
เออ วิศวะ
เฮ้ย
เปอร์ เปอร์ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ผมทำอะไรอะหมอ
ก็รูปที่มึงไป repost ไง
อ๋อ ก็น่ารักดีออกหมอไม่ชอบเหรอครับ
ไอ้เปอร์ มึงเลิกทำเหมือนมึงจีบกูได้แล้ว คนอื่นเข้าใจผิดหมด เปอร์มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ผมจริงจังจริงๆกับหมอนะครับ
เขาจริงจังกันว่า ฝากพี่หมอดูแลหัวใจเพื่อนผมด้วยนะครับ
ไอ้เปอร์
เฮ้ย เป็นไรมึง
กูชอบมัน
มึงชอบใคร
กูชอบกัน กูชอบมันมาตลอด แต่ตอนนี้กูไม่ไหวแล้ววะเกต กูเจ็บ
ไม่เป็นไรนะมึง
แต่กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมันเป็นกูไม่ได้อะวะ ทำไมกูต้องแพ้ไอ้เด็กวินวานั่นด้วยอ่ะ
ไอ้กันมันยังไม่ได้พูดอะไรเลย มึงอย่าเพิ่งคิดไปเองดิ
แต่มึงก็เห็นอยู่เกต
มึงอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ ยังไงอ่ะมึงก็ยังเป็นคนสำคัญของไอ้กันมันอยู่นะเว้ย
มึงว่ากูยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมวะ
อืม
มึงต้องช่วยกูนะเว้ยเกต
กูช่วยมึงตลอดค่ะ
ขอบคุณนะ
นี่มา
ขอบคุณนะมึง
เออ นี่ไอ้ไมค์ เย็นนี้มึงมีซ้อมปะวะ
ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ เฮ้ยไอ้ไม้
คิดอะไรของมันวะ
ไม่
โอ้โห เพื่อนกู ทีกับเพื่อนไม่หัน ทีพี่ไนท์เรียกแม่งหัน
กูว่านะแปลกๆแล้วว่ะ เอ้า ไปไหนอะ
ไม่